มาเมื่อวานน่ะ
นั่งคนละ
เป็นอย่างเนาะ
นั่งนี่ละนั่งซะ
โอ้ให้มาหาเมื่อไหร่ก็บ่มาจะเที่ยอันหอมเขาก็จ้องไว้ให้ ไปไปง่ายเนาะไปทางใดก็ได้ ตามไปข้าวเจ้าแล้ว ก็ไปป้าตาป้า
เมื่อคืน เศร้าแห้ง ว่าได้ลอยจริงมาส่งมาได้พันบางแม่นบอกนะ
อยากกินยังไง
แต่ก็สีกันหยัง เอาเด็กไฟมันจะจุดธูปจุดเทียนพุ่นน่ะ เอาไปได้ไหมได้ไปจุด
หลวงพ่อนรงค์ หลวงพ่อนรงค์ หลวงพ่อขัน อยู่ในยาวนะหลวงพ่อนรงค์ อยู่ยาวเนาะ
ไปมาข้อกันออกไปว่าไงนะ
ไปก็ไป
มากาลูกนี่นั่งลูกตุ๊ก
เออไปเอา
ว่าคันไปกอแต่แม่กอบ่เป็นดอก
นี่น้ำหมดอ่ะ
นั่นละนั่นน้ำอันนี้น้ำนั่นน่ะเห็นบ่เอาเล่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
คุณน่ะรูปรอเขามาเออนั่นละ
เออนั่นละ
แล้วเจ้าไปนั่งรถ
ลูกพี่
มานั่งยืนเอากันด้วย ยืนละอยู่ขึ้นมาแดดเพิ่นก็ไม่ได้ยืนละ นั่งของ
เลี้ยงลูกน้องมันหลวงพ่อนรงค์นั่นนะ
เป็นบ่อเล่นน่ะ นั่งยืนยิ้ม
สองครับนะครับ ครับครับ
การหนึ่ง
ได้ยกไป
ให้บอกเลขแน่กันให้ แม่สิมาแม่ยายหนูละซอยสูงเนิน
ฉลองให้
เลี้ยงเพียงสูงเนิน
ฉลองให้แท้เนี่ย
ลูกหลานมาส่งน้ำให้เด้อ
มวยเหมือนเนาะ จัดมวยให้แล้ว
เออถ้า
แม่สิมาซอยสูงเนินแม่หนูล้วนซอยสูงเนิน
ลูกเต้ามาอาบน้ำให้เด้อไอ้พ่อไอ้แม่เอ้ย
จะรอใช้สูง
เล่นเลยป้ามาอาบน้ำมาได้หรือ
สูงเนิน
ลูกตะคอยมาน้ำ
โอ้ยเขาก็ไปหาเอาข้าวเนี่ย
นั่นหมอโมมาเนี่ย
พอเรา
ลูกหลานมาส่งน้ำให้
เดี๋ยวก็จะลง
ลูกให้ลาบให้ลาบให้รวย
เอามาอย่างไร
มีแต่
เราตั้งแต่เราเนี่ย
เอามาจังได
เนี่ยลายจะมาปักทูบบอกเพียง
เวลาปักธูปเสีย
ไปปักกันเนี่ยได้อืมไป
มาตรงถูกมาที่ไหนยานลงพื้นก็ได้ ตรงถูกไปปักนั้น
ถูก ถูกไหม
มีแต่คนขาบ่ดีได้เดินเนี่ยใจหลายบาทก็บ่ได้ใจเนี่ย
เออ
ว่ามึงว่ามือบนใส่บาตรขามันก็แข็งมันยืนไม่ได้
เจ้านะ ตุ้ยแข็งก็บู
เออ
แบบความยุหันเบิด
แม่ตุ้ยก็ได้แม่ตุ้ยเอาไปเบิด
ลองเห็นอย่างไรเราได้แก่ เอานี่เราไปเด้ออ้าว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังตังมัตตเกมัตตลุงขันติ อาทิอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุจันติเตสังโอปัสโมสุโข อาทิอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมนะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ทินัง
สุตินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสาวะ
อาสวะ
ขยวหัง
ขวายหัง
นิพพานัง
นิพพานัง
โหตุ
โหตุ
ทุติจัมปี
ทุติยัม
ปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังขิปะเมวะสมิทตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง อายา
ม่วนแล้ว
เอ้ยมารับเอาส่วนกุศลเด้อลูกเต้ามาหยาดน้ำทำบุญหาแล้ว เอารับเอาส่วนกุศลพ่อแม่มาทำบุญให้แล้วป้าลุง
นี่มาไหนสูงสูง สองสามหมื่นสาม โอ้ บวชไม่แต่
บวชไม่ลูก
โอ้ยมีมาโยน่ะสูง
หัวพ่อขันกับหัวพ่ออึ่งก็เส้น คนละเสียง เสียงน้อยเนี่ยเสียงใหญ่เนี่ย
หัวพ่อลงไปไหนหัวพ่อลง
ไป
อยู่ดีไหมแฮง อยู่ตลอดป่ะครับเนี่ย อีก อีก อีกพันหนึ่งพรรษานะ
เอาเนี่ย
หัวพ่อน่ะลง
น้ำกำลังอยู่ในขัน
เปิดขวดน้ำอยู่นั่นล่ะ
เปิดแล้วเทใส่รถก็ได้นะ
โอ้ขวดน้ำมันตั้งไว้เนาะ
เปิดแล้ว เทนี่ก็ได้แป้ง
ของรถ
เรียนเลย ป้ามาอาบน้ำให้เล่นน่ะ หน้าห้อนนี่ได้เย็นเย็นเย็นเอา
เกิดชาติใดให้ผู้ดีผู้งามลูกหลาน
เขียนคุณลุงอยู่คนน่ะ
เ
เฮ้ยคุณน่ะกันเป็น
ป้าไม่ปีใหม่ลูกหลานมาอาบน้ำมาเด้อมาส่งน้ำส่งตาให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง
ไปบอกหวยบอกเบอร์ได้พ่อนะมักเรียนเบอร์ได้ได้ก็ได้ซื้อเบอร์ต้น
มาฝากมาบอกเบอร์บอกหวยลูกหลานแน่ เอาลืมเอาน้ำ
อย่าไปแล้ว
เราจะเอาเทศด้วยสองอัน
เออถ้าเอ้ย เกิดปัญหาบนนี้บนนั้น
ป้ามา น้ำให้เด้อ
ป้ามาอาบน้ำอาบท่าให้ อ๋อ ดูนะข้าวเอ้ยมันตาย
น้ำชามัน
ไปทางไหน ไปทางไหนก็ที่คนนี้ เราก็ดอก นอนดูแลอะไร
เอ้ยป้ามาอาบน้ำเลย น้ำมันถึงแล้ว มันย่างบ่กิน
น้ำคือมันรดมันต้อง
น้ำคือมัน
ซอยแม่เอ้ยลูกตามามามาตาย มาไม่ตีไม่สูงไม่บุญ ลูกหลาน ลูกนาลูกผู้ไกลไกลก็ได้
เอาบอกลูกล้อ
บอกลูกดอส่งให้ลูกน้ำแม่บอกลูกดอก็ได้
นี่ยังป่า ฮะ ทั่ววัดเลยตัวนี้ <laughs> ทั่วทุกแอดทุกกระดูกเลยนะ
ฉะนั้นคนนี้คือชัยโย เอา นั่นก็วางนั่นก็หอมนั่นดอกไม้แล้วก็เอา